นาเดีย กับพี่ชาย นาเดียกับพี่ชายค่ะ
อุ้ยต้องร้องเลยปุ้งไม่ต้องไปเลย
ไอ้ยาจะหลอกหัวหลอกหัวมึง ตัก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  นาเดียนั่งดีๆลูกนั่งดีๆ เฮ้ยเสียงเพลงเหรอ เสียงทำเสียงดนตรีทำปากเป็นเสียงดนตรี ทำปากเป็นเสียงดนตรีเหรอลูก อะตัก ตึ้งตังตัง ติ้งอะติ้งตังตัง ทำปากเป็นเสียงดนตรีก็เป็นเว้ยพี่นาวา
ก่อนนะก่อนนะ
นอนนะ
อุ้ย
ไอ้ยายายา
อะไร
เอาเสียงอีกเสียงดนตรีเสียงดนตรี
แกเป็นใคร
เอ้ยอาเฮเป็นเสียงดนตรีกับฟอนอะไรนะดิ ติ๊ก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 
นั่น
ติ๊ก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 
โอ้ยเจ็บไปหมดเลย นาเดียเนี่ย
ทำเสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอย่างนี้
ไปไหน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  ไปไหน
อย่าไปลูกอย่าไป
ไอ้กล้องดักใส่พี่แล้วเนี่ย
นาเดีย เล่นอะไรคะ หาอะไรคะ ฮะ หาอะไรคะ เอ๊ะเพิ่นหยามเพิ่นเปิดได้ เล่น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 นาเดีย หอมหอม มามีมูล ปาล์มหอม เดี๋ยว ขอเรียนที่นี่ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งให้ ช่องแม่นาวาด้วยนะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ